ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 มีนา 2567 นะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาต่อธรรมะนะครับ ซึ่ง มีแบบบางท่านนะครับ บางท่านถามมาว่า <coughs> คือ ฟังธรรมะผมเข้าใจมาตลอดทั้งหมดเลย แต่ทีนี้ จะอยู่ยังไง จะวางตัวอะไรยังไงจะยังไงทำยังไงเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปอย่างนั้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง บางท่านก็ยังแบบว่ายังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจแล้วก็กลับไป คือกลับไปดูจิตอะกลับไปประคองจิตกลับไปทำจิต ไม่ให้มันไหลไปไม่ให้มันหลงไปอะไรประมาณนี้ก็คือ มัน คือถ้า ขอใช้คำว่าถ้าสมมุติว่าขอใช้คำว่าอรหันต์ก็แล้วกัน ถ้าอรหันต์เนี่ย ต้องมาเป็นยามเฝ้าจิตเนี่ย มันจะใช่หรือครับมาเป็นยามเพื่อที่จะคอยประคองจิตคอยเฝ้าคอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันใครใครเขาก็ทำได้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน แล้วมันจะแตกต่างกันตรงไหน มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ว่า ต้องมีเราไปเฝ้าคอยดูจิตอย่างไปเฝ้าลมหายใจอย่างเงี้ย คือการที่ไปเฝ้าลมหายใจเนี่ย การที่เราไปดูลมหายใจเนี่ยเพื่อให้จิตมันเป็นหนึ่งเพื่อให้จิตเป็นหนึ่งเพื่อที่จะรู้เห็นการเกิดดับเท่านั้น เมื่อรู้แล้วก็ต้องเลิกดูนะครับเลิกนะครับ ดูแล้วก็ต้องจบเหมือนกับดูหนังดูจบแล้วก็วนดูอยู่อย่างนั้น มันไม่จบนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันอนิจจังเราก็เลิกดู นะครับแล้วก็ ต้องหันกลับมาดูว่าไอ้ตัวไหนคือตัวตน ที่แท้จริงของเรา ไอ้ตัวที่ดูอยู่มันก็คือตัวตนนะครับเราก็ต้องเลิก ต้องคลายออกให้มัน ไอ้ตัวตนลักษณะที่เป็นตัวตนให้มันหายไปถึงจะเรียกว่า ไร้ตัวตน นะครับ มันไม่ใช่ว่าต้องมันเฝ้าอยู่อย่างนั้นน่ะตายไปมันก็ยังจะเฝ้านะครับมันไม่ได้จบนะครับ ถ้ามันยังติด เรียกว่ามาติดนะครับติด ที่มาคอยเฝ้าเนี่ยนะครับ มันไม่จบนะครับ ถ้าจะให้จบก็คือต้องเลิกต้องไอ้ตัวที่มาเฝ้าก็คือ ตัวตนเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ว่า ต้อง มานั่งเฝ้าเป็นยามอ่ะมันเป็นยามเฝ้าจิตอยู่อย่างนั้นมันไม่จบนะครับ แล้วทีนี้ไอ้ เราจะอยู่ไง เพื่อที่จะไม่ให้มันไหลตามไม่ให้อะไรแล้วก็ตื่นออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย คือการที่ตื่นออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับไอ้จิตมันจะไม่มุดเข้าไปข้างในมันจะไม่ไปไหลตามแต่ทีนี้ ผู้ที่สลายอุปทานได้แล้วเนี่ย จะอยู่นอกอยู่ในหรือว่าอยู่ที่ไหน มันก็จะไม่เกี่ยว ก็คือ ให้จิตเป็นอันเดียวจิตเป็นอันเดียวคือผมไม่ใช้คำว่าเป็นหนึ่งเดียวแล้วกันเพราะว่าถ้าหนึ่งเดียวมันจะเป็นการรวมขันธ์ จิตเป็นอันเดียวก็คือ ถ้าอยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกไปเลยถ้าคิดเรื่องนี้ก็คิดเรื่องนี้พอจบเรื่องนี้ก็ไปเรื่องใหม่ก็คิดไปเรื่องใหม่ แต่มันจะไม่มีแบบ พอจบเรื่องนี้ปุ๊บมันจะไปทันทีมันจะลืมเรื่องนั้นไปเลยมันจะทิ้งไปเลยอัตโนมัติเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเหมือนเมื่อก่อนนี่มัน ทุกเรื่องเลยมันจะบันทึกไว้หมดจำไว้หมดเลย แต่นี่มันคือมันจะทำให้เราแบบ พอไปเรื่องนั้นมันก็จะลืมเรื่องนี้ไปเรื่อยๆคือแบบเหมือนทิ้งไปเรื่อยอ่ะ มันจะทิ้งไปในตัวของมันเองอัตโนมัติมันจะ ไม่มา จดจ่อมันไม่มาจำมันไม่อะไรมันก็ พวกเรามันจะไม่มีทุกข์เลยนะครับทุกข์สุขอะไรเนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีเลยเพราะว่ามันจะ ไอ้ที่ผมพูดนี่มันอยู่คนละส่วนกันนะครับอยู่ในคนละส่วนกับไอ้พวกที่เขาดูจิตดูอะไรอยู่ ที่ยังมีตัวตนคอยไปดูจิตอยู่ไอ้นี่ผมพูดก็คือในส่วนที่แบบว่า สลายอุปทานแล้วเนี่ยมันจะไม่มี ทุกข์นี่มันจะ กว่าเราจะไปรวมขันธ์ การรวมขันธ์เข้าด้วยกันมันจะเวทนามันจะตีกลับทันทีเลยนะครับรวมขันธ์เนี่ยไปจดจ่อปุ๊บมันจะขันธ์มันจะมารวมกันมันจะเกิดเวทนา แล้วทีนี้ที่ ก่อนหน้านั้นผมเคยบอกว่าทิ้งแม้กระทั่ง ไอ้ปีตินะครับแม้แต่ปีตินี่มันเป็นการ เป็น ส่วนตัวผมจัดอยู่ในเวทนาเลยครับมันละเอียดมากตัวปีติถ้าเราทิ้งปิติเนี่ย เราจะไวมากถ้าทิ้งแม้กระทั่งปิติ ไม่ว่าอารมณ์ใดมาปุ๊บ ถ้าไปจดจ่อปุ๊บจะรวมขันธ์ปั๊บมันจะสลัดทิ้งมันจะอัตโนมัติเลยมันจะสลายไปเลยมันจะไม่มาจดจ่อไอการลักษณะของการจดจ่อเนี่ยมันไม่มี มันจึงไม่ก่อให้เกิด อารมณ์ต่างๆมันยังไม่ทันได้ส่งผล นะครับแค่แวบมาเนี่ย มันก็สลายไปแล้วมันไม่มีหรอกพวกไอ อะไรที่จะมา ทำให้เราเกิดทุกข์เกิดอะไรที่หลงไปเสพหลงไปอะไรทั้งหลายเนี่ย ทีนี้มันจะยากนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับเหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ย แต่สิ่งที่จะทำเมื่อก่อนยังทุกข์เนี่ย เราต้องคอยวางทุกข์แต่ตอนนี้ถ้าจะทุกข์คือเราต้องไปพยายามที่จะทุกข์พยายามที่จะไปเกาะมันไว้อะไปดูมันไป เหมือนกับ เราจะโกรธนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราโกรธแล้วโมโหเราปุ๊บเราจะ หาที่เกาะละย้ายไปดูลมหายใจไปอะไรไปเกาะอย่างอื่นเพื่อที่จะให้มันสลายไปแต่นี่คือ การพอจะโกรธเนี่ยปุ๊บ มันยังไม่ทันได้รวมมันสลายไปแต่ถ้าเราจะโกรธเนี่ยเราก็โกรธได้แต่เราต้องพยายามใช้ความพยายามที่จะโกรธนะมันจะเปลี่ยนไปจากพยายามที่จะวางโกรธแต่ทีนี้ถ้าเราจะโกรธคือเราต้องพยายามโกรธให้ได้อ้าวอย่างนี้เนี่ยมันจะกลับตาลปัตรกันเลย นะครับถ้าเราสลายอุปทานได้จริงๆมันทุกเรื่องเลยนะครับไม่ใช่แค่ความโกรธนะครับมันแค่เราจะโกรธเนี่ยเราต้องใช้ความพยายาม รวมขันธ์มาโกรธให้ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันมันจะ พวกกิเลสพวกอะไรทั้งหลายมันจะห่างไกลเราออกไปมันไม่ใช่ว่า เราจะโกรธได้ง่ายเหมือนเดิมมันจะเปลี่ยน นะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับทุกอารมณ์เลยนะครับรวมหมดเลยเพราะว่ามันก่อนที่มันจะเกิดได้เราต้องมารวมขันธ์เราต้องไปดูก่อนเราต้องไป พูดง่ายตรงมันต้องรวมขันธ์ก่อน ต้องไปปรุงแต่ง กว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาส่งผลมาทางร่างกายแต่ตรงนี้มันแต่คนธรรมดาตรงนี้เขาจะไม่มีมาขั้น มันจะยาวเป็นเส้นเดียวกันตรงนี้มันมีตรงนี้มาขั้นมันก็เลยจะ ทำให้มีเวลาแบบเหลือเฟือนะครับที่จะตัดแต่มันอยู่ในเสี้ยววินาทีนั่นแหละ แต่เราเนี่ยจะ ผู้ที่ไอ้ชำนาญเราจะเห็นตรงนี้มันระยะตรงนี้มันจะห่าง มีเวลาแบบ เหมือนกับเป็นนาทีแต่มันในเสี้ยววินาทีนั่นแหละแต่มันมีเวลานานขึ้นห่วงเวลาตรงนี้มันจะยาวขึ้นช่วงเวลาที่จะให้เราตัด กว่าจะมันจะส่งผลต่อร่างกายของเราทำให้ กว่าจะบันทึกเป็นสัญญากว่าจะอะไรเนี่ยมันจะ ห่างไกลออกไปนะครับ มันยากนะฮะที่จะแบบ ถ้าเราปฏิบัติแบบถูกทางนะครับมันจะให้เรา โกรธนี่ก็คือต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้คำว่าใช้ความพยายามที่จะ รวมขันธ์แต่มันเวทนา เมื่อมันเกิดเวทนาแล้วเราจะไปทำทำไมเราจะไปฝืนทำไมอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยมันจะถ้าเราทำคือเราฝืนทำนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากปิดแอร์นึกว่าเปิดพอดีให้ลูกสาวเปิดแอร์มัน นึกว่ามันเย็นแล้วก็เลย ปิดมันเสียงดังนะครับแอร์มันเสียงดัง <coughs> ครับ มันเนี่ยก็อยู่แบบตื่นอยู่ข้างนอกแต่ไม่ใช่ว่าไปจดจ่อเพื่อจะเอาตื่น นะครับตื่นแล้วก็แล้วไปเนี่ยช่างหัวมันจนไอ้ตัวตนเนี่ยของเราเนี่ย มันหมดไปมันหมดไปแล้วทุกอย่างมันก็จะ ผ่าน เป็นสิ่งที่ผ่านมา เอาเข้าจริงๆเนี่ยสภาวะทุกสภาวะเนี่ย เราแค่หลงนะครับหลงไปเห็นนะทุกสภาวะทุกอารมณ์เนี่ย ทุกหรือทุกอะไรเราแค่หลงไปยึด หลงไป ดูไปเกาะมันไว้มันก็เลยมีมันก็เลยอยู่นานทุกอย่างแบบ เกิดจากความหลงเราทั้งนั้นนะครับทุกสุขหรือว่า อารมณ์อะไรต่างๆทุกอย่าง แล้วจุดเริ่มต้นมันก็ที่เรานะครับเพราะเรานะเพราะมีตัวตนเรานะครับ ไปเฝ้าดูแล้วก็หรือไป ถือมันไว้ไปเกาะมันไว้นะ มันก็เลยอยู่นาน สุดท้ายก็คือ เนี่ยเรานะคือต้นเหตุ ของการเกิดทุกข์สุขหรือทุกอย่างเลยนะครับไอ้ตัวตนของเรานี่แหละ ก็ ให้ไปไล่ฟังส่วนมากมาฟังทีไรผมก็จะให้ไปไล่ฟังมามันจะค่อยๆ เนี่ยแล้วทีนี้ในการปฏิบัติทีเนี้ย พวกฌานพวกอะไรเนี่ย ผมเคยพูดตั้งแต่ EP ก็แรงส่วนมากคนจะ ไม่ยอมรับนะครับว่าไอ้พวกฌานพวกอะไรเนี่ยไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าเรียนมาผมก็พูดหลายครั้งแล้วพระพุทธเจ้าเรียนมาแต่ พูดง่ายก็เป็นประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าก็ว่าได้นะครับ แต่ก็เขาสอนกันมาพระพุทธเจ้าก็ไปทำตามเขา สุดท้ายมันไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านก็เลย คลายออกเนี่ยจะสังเกตเวลาที่ท่านไปโปรดที่ไหนเนี่ย ส่วนมากนี่ ไอ้เจ้าสำนักเนี่ยบรรลุทีหลังลูกศิษย์เพราะอะไรเพราะมัน เก่งแล้วมันดูไอ้ได้ฌานได้อะไรอันได้ฌานได้อะไรเนี่ยมันยิ่งเหนียวแน่นมันยิ่ง เหมือนกับรวมขันธ์เข้าเป็นตัวตนเนี่ย เป็น ขนาดอรูปฌานเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับ ยังไม่มีรูปก็ยังไม่ถึงนิพพานนะครับเนี่ยมันยิ่งพูดง่ายๆก็ยิ่งแก่กล้ายิ่งแก่กล้านะครับตบะยิ่งแก่กล้ายิ่งอะไรยิ่งวางยากไปอีกนะอย่างพระอานนท์เนี่ยรู้หมดทุกอย่าง แต่ไม่จบเนี่ยไปจบทีหลังเขาอย่างเงี้ย บางคนเนี่ย บางสำนักเนี่ยท่านไปโปรดเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยบรรลุธรรมหมดแต่ อาจารย์เนี่ยกลับไม่บรรลุธรรมเนี่ยก็เพราะอย่างนี้นะก็เพราะว่า ตบะของเขามันแก่กล้านะครับเขาบำเพ็ญมาเขาปฏิบัติมา อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาไม่ยอมรับหรอกสิ่งที่ผมพูดนะเนี่ย มี ส่วนมากก็คือจะหมดหนทางนั่นแหละครับปฏิบัติไปจนหมดหนทางนะครับ ถึงจะยอมรับนะครับ แต่ถ้าไม่หลงซะก่อนนะครับแต่ถ้าส่วนมากถ้าหลงก่อนเนี่ย ก็ยากนะครับ เนี่ยแล้ว ก็ไม่อยากไปพูดมันเดี๋ยวมันกระทบกับเขานะครับ ก็ อย่าลังเลนะครับ ก็คือ ต้องไอ้นี่ไว้เลยว่าเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวตนของเราหมดไปนะฮะเท่านั้นนะครับ ตรงไหนบ้างลักษณะตรงไหนที่มันเป็นตัวตนบ้างเราคลายออกทั้งหมดเลยนะ ดูให้ได้รู้ให้ได้ว่าไอ้ตรงไหนบ้างไอ้ตัวตนของเราเนี่ยไอ้ตัวที่เฝ้าดูอยู่นั่นแหละนะดูอยู่สังเกตอยู่เห็นอยู่นั่นแหละ คอยแบกคอยวางคอยอะไรมันก็เราทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ยอมรับว่านี่คือเรามันก็ ยากที่จะจบนะครับเนี่ยปฏิบัติเพื่อให้เราหมดไปเท่านั้นนะไม่ต้องไปสนใจ นิพพานหรือไม่นิพพานยังไงมันก็นิพพานถ้าไม่มีเรานะครับ ก็ EP นี้ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ